ลาลิลูจ๋าช่วยทำชุดให้ฉันหน่อยจะได้มะคือฉันอยากจะได้ผ้าสีเนี้ยได้เลยนี่ไง ตกแต่งแล้ว
Wow.
ใส่รองเท้าแสนสวย มาทำทรงผมซะก่อน ทำขนนกด้วยนะว้าวว้าวว้าวเธอดูดีมากเลย สวัสดีจ้าซัมเมอร์มาหาหมอเหรอสวัสดีค่ะฉันกำลังตั้งท้องอยู่
มาตรวจดูลูกกันเลยเนาะ
ร้อนจังเลยโอเคค่ะมาเริ่มกันเลย
Mm.
ไม่นะ เฮ้ยช่วยฉันหน่อย ข้ายังชั่ว
โอ้โหสุดยอดไปเลย
<laughs> เหมือนแม่ไม่มีผิดเลยนะเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะสินะ
อ้าวมีตัวละครตัวใหม่
Hello.
สวัสดีจ้าเลลิลู โอเค
Wow.
นำมาผ้ามาเลย ทีนี้ก็ใส่แขนเสื้อ แล้วก็ใส่ถุงเท้า มาทำทรงผมใหม่ อันนี้ฉันว่าเข้ากับเธอมากกว่า แต่งหน้ากัน แล้วก็ใส่ผ้าคลุม คุณแม่มือใหม่พลังหิมะมาดูกันว่าลูกเธอจะหน้าตาเป็นไง คุณพ่อกับคุณแม่กำลังรอแขกอยู่วันนี้เขาจัดงานปาร์ตี้กัน
ตื่นเต้นจังเลยจะได้ลูกผู้หญิงหรือว่าผู้ชายกันนะ
งั้นมาถ่ายดูมะ
ว้าวมือฉัน
หวัดดี
ยินดีด้วยนะ
นี่เอาของขวัญมาสิ
นี่ยังไงล่ะ
อ๋อขอบคุณนะอุ้ยของขวัญเนี้ยเข้ากับเธอมากอะไรอยู่ในกล่องกันนะว้าวสีชมพู
เฮ้ยเป็นลูกผู้หญิงนี่นะ
ว้าวยินดีด้วยนะ
ดีจังเลยสุดยอด
นำผ้าสีเหลืองมา แต่ได้เป็นรูปมือ ใส่ห่วงทีนี้ก็ได้ถุงมือแล้วล่ะ คุณสามีกำลังจัดโต๊ะอยู่
เรียบร้อยเชิญเลยจ้า
Mm-hmm.
เย้ยร้อนจัง
โทษทีฉันจะใส่ผ้าพันแผลให้นายก็แล้วกันนะ
เขายังชั่วงั้นอีกข้างเยอะ โอ้ยร้อนไปหมดเลยอ่ะ
อุ๊ยฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะนี่ลองใส่ถุงมือดูนะ
โอ้ขอบใจ
อ๋อเฮ้ยลูกดิ้นอ่ะ
ขอฟังหน่อยได้มั้ยเย้ยร้อนจัง
ที่รักได้เวลาทานข้าวแล้วค่ะ
อยู่กับภรรยาร้อนๆแบบเธอเนี่ยต้องระวังหน่อยอะนะ
นำผ้าเช็ดมือมา ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆเย็บเลย นี่ไงได้ผ้าห่มแล้ว ว้าวผ้าคลุมที่เหมือนผ้าห่มสุดยอดไปเลย
ที่นี่เริ่มหนาวแล้วนะจ๊ะที่รัก
หนาวเหรอไม่เห็นจะหนาวเลย
หนาวมากเลย
งั้นผิงไฟดีมะ
มันไม่ใช่ไฟเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย ฉันไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ
โอ้ ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวฉันช่วยเองจ้ะ
อ๋อช่วยเหรอ
นี่ไงดื่มชาสิ
ชาเย็นเนี่ยนะ
ผ้าพันคอดีมะ ใส่หมวกมะเฮ้ย
ไม่ไหวอะ
ถ้าอย่างงั้นลองใส่โค้ทตัวนี้ดีมะนี่ไงลองใส่ดูนะจ๊ะ
ว้าวเขายังชั่วแล้วกับใจนะ
เฮ้ยฉันเริ่มเจ็บท้องแล้วอะ
ฮะงั้นก็ต้องรีบไปแล้วล่ะ
น้ำมาหลอดบีบมาเลยทีนี้ก็ตัดตรงนี้แล้วก็ใส่ glitter ไหนมาลองวัดดูสิ ว้าวมีตั้งสองอัน อันหนึ่งร้อนอันหนึ่งเย็นอย่าสลับกันเชียวนะ
คุณแม่สเตซี่ใช่ไหมคะ ยังไงก็นอนพักก่อนนะ
โอ้ยเจ็บท้องจังเลยอะ
มาถึงแล้วเลยจ้ะ
Hello.
เชิญนอนตรงนี้นะคะคุณพ่อออกไปได้แล้วค่ะ เอาฉากกั้นมา เรียบร้อย
ว้าวเด็กทั้งสองคนเกิดออกมาแล้วยินดีด้วยนะคะคุณแม่ <laughs> เฮ้ยสบายจัง แต่ว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนั่นน่ะสินะ
หนาวจัง
เฮ้ยร้อนจังเลยฉันขอให้มันเย็นกว่านี้หน่อยได้ไหม
ไม่ฉันอยากจะให้มันร้อนอะ
เฮ้ยเธอนะเธอ
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยโถเอ้ยใจเย็นๆหน่อยสิคะคุณแม่ อะ ให้นมลูกได้แล้วล่ะค่ะ
นำเอากระดาษโฟมมาเลย โอ้นี่คืออะไรกันนะ ใส่ที่นอน แล้วก็ใส่หยดน้ำแข็ง เบบีของเราจะต้องนอนหลับฝันดีแน่นอน คุณพ่อมาดูแลเจ้าหนูน้อยแทนคุณแม่
<laughs> เป็นไงจ๊ะลูก เอาเป็นไรเนี่ยฮะ เฮ้ยร้องไห้ทำไมอ่ะโถโถโถอย่าร้องเลยนะ ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย แบบไหนก็ไม่หยุดร้องเลย
เกิดอะไรขึ้นนะทำไมลูกร้องไม่หยุดเลยล่ะ
ผมก็ไม่รู้
อ๋อรู้แล้วหนูน้อยเนี่ยคงจะเหนื่อยนะคะนอนซะนะนี่ยังไงเลยจ๊ะ
ที่รักคุณรู้ได้ยังไงเนี่ย
สัญชาตญาณแม่ก็ต้องรู้ทุกอย่างนั่นแหละนะ
ดีจังเลยเนาะ
นำเอาตลับวงกลมมาเลย แล้วก็ใส่ตะข่ายสีทอง ใส่ขาตั้ง ใส่มัชเมลโล่ ว้าว เจ้านี่ก็คือเปลนอนอย่างนั้นเหรอ ไปเดินเล่นกัน
อากาศดีจังเลยนะ
Yes. Wow.
นั่นน่ะสิ มาปิกนิกกันดีกว่า
ว้าว เด็กคนนี้หน้าตาประหลาดมาก <laughs> น่ารักจริงๆอ้าวร้อนจัง
นี่คุณระวังหน่อยจะได้ไหม
ที่รักอย่าโกรธไปเลยนะ
ฉันไม่โกรธหรอก คุณไปเอาของให้ฉันหน่อยสิ ได้กลิ่นอะไรเหรอ
ไส้กรอกย่างเสร็จแล้วจ้า เชิญเลย
โอ้โห น่ากินมาก <laughs> สนุกจังเลย เราจะนำกล่องพลาสติกมา โอ้อันนี้ดีมากเลยนะ ใส่น้ำแข็ง ใส่ห่วงยาง เด็กๆจะต้องชอบแน่นอนเลยล่ะ ครอบครัวน้ำแข็งออกมาปิกนิกกัน
วันนี้อากาศดีมากเลยนะ
อ๋อใช่แล้ว
<laughs> ลูกเราเนี่ยก็โตเร็วๆอ่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิคะ
ว้าวรู้แล้ว งั้นมาเล่นสไลเดอร์ดีมากนี่ไง
ได้ งั้นเติมน้ำแข็งลงไปในอ่างดีมะ
สนุกจุงเบย ว้าว ว้ายน้ำแข็งละลายแล้ว ร้อนอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
ลูกรักมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
นำเอากระดาษโฟมมาด้วย ตกแต่งด้วยปอมปอม อยากจะกินรสไหนเลือกได้เลย <laughs> ติดลมนะ ทั้งสองครอบครัวมาเจอกันโดยบังเอิญ โอ้มีไอศครีมด้วยแฮะ
เชิญเลยค่ะไอศครีมอร่อยอร่อยนี่อยากกินไอติมมะ
อ๋ออยากสิ
ขอไอติมที่หนึ่งครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
หนูเองก็อยากกินค่ะอุ้ยน่ากินอ่ะไอติมไอติมไอติม
ได้จ้ะนี่แหละ
แม่คะแม่คะไอติม ไอติมหนูไปไหนแล้วอ่ะ มันหายไปอีกแล้วค่ะแม่ ไอติมหายไปอ่ะ
โอ้ไอติมของเธออยู่นี่ยังไงเลยจ๊ะเดี๋ยวฉันจะทำให้มันเย็นมากขึ้น
อย่าจัง
อ๋อขอบใจมากเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรละดีจังเลยที่เธอกับฉันเนี่ยสามารถเป็นเพื่อนกันได้ไงจ๊ะหนูน้อยลุกมาได้แล้ว ตามมาเร็ว เราจะทำกระโปรงฟูฟ่อง จากนั้นก็ใส่เข็มขัด โอ้โหคริสตัลสวยจัง รองเท้ารถอ่ะ จากนั้นก็ใส่ต่างหู ใส่สร้อยเลยจากนั้นก็ใส่ถุงน่องเธออารมณ์ดีสุดๆไปเลยนะวันนี้ ไงจ๊ะสาวๆทำอะไรอยู่คือน้ำมันเย็นมากก็เลยไม่อยากลงอ่ะงั้นมาเล่นลูกบอลไหม เออตกน้ำไปแล้วมาเดี๋ยวฉันช่วยนะ แล้วเธอก็ทำให้น้ำทั้งสระอุ่นนี่น้ำอุ่นแล้วเหรอ งั้นมาว่ายน้ำมา เราจะทำโคนไอศครีมได้เลย น่ากิน จะต้องอร่อยมากแน่นอน เอ๊ะหรือว่าจะอ่านหนังสือนิทานดี โอ้ยโอ้ไม่พลังของฉันเผาหนังสืออีกแล้ว เฮ้ยร้อนจังเลยทำไงให้เย็นลงนะ
มีใครอยากจะกินไอศครีมงั้นเหรอนี่ไง
ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะ
รู้สึกว่าไอศครีมนี้จะมีเวทมนต์นะ ง่วงจัง แล้วเธอก็เจอเวทมนต์อีก ผมสีขาวหูสีฟ้าเหรอ ได้ไงตอนนี้เธอกำลังร้องไห้ผมของเธอก็เปลี่ยนสีฮัลโหลหนูไม่รู้จะทำยังไงดี เราจะมาทำชุดของบันนี่น้อย เย็บให้ติดกันเราก็จะได้ชุดลวดแบบนี้ ฮูดของเราเสร็จแล้วนะ แล้วก็ทำหูจากลวดกำมะหยี่ อะไรใครจะจัดงานปาร์ตี้งั้นเหรอเออไม่วันนี้จะต้องไปหาสาวๆที่ร้านกาแฟฉันต้องปลอมตัวแล้วอ๋อชุดบันนี่นี่นาน่าจะได้นะ โซฟี่ไงสวัสดีวันนี้ชุดของเธอน่ารักจังเบย กินโดนัทสิ อ๋อเปื้อนแล้วถอดมาเดี๋ยวฉันไปซักให้เดี๋ยวมันก็ติดเป็นรอยแล้วเออไม่ฉันไม่อยากจะถอดหรอก <laughs> นี่เธอเป็นอะไรเหรอสาวๆฉันมีบางอย่างจะบอกอ๋อผมเธอสีขาวเหรอเราเป็นเพื่อนกันนะไม่ว่าเธอจะเปลี่ยนเป็นอะไรเราก็รับได้ขอบใจงั้นก็กลับบ้านไปเปลี่ยนชุดดีๆกันดีกว่านะ
Okay.
<laughs> มาใช้เวทมนต์ให้เป็นประโยชน์ เย็บซะหน่อยเสร็จแล้วล่ะ แล้วก็ใส่เชือกสีทอง เปิดได้เลย อุ่นแน่นอน โซฟี่หนาวเหรอ หนาวจังเลย ฉันไม่เคยหนาวแบบนี้มาก่อน โซฟี่หวัดดี ทำไมเธอไม่รับโทรศัพท์ล่ะ โทษที แต่ว่ามือฉันแข็งนะอ๋องั้นฉันช่วยนะ แล้วสเตซี่ก็เอาผ้าห่มอุ่นๆมาให้เธอ ห่มไหมนะเฮ้ยอุ่นจังเลย อันนี้ยังไม่อุ่นเท่าไหร่ โอ้อุ่นขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้สึกเย็นแล้ว หลายปีผ่านไปตั้งแต่โซฟี่ได้พลังน้ำแข็ง เธอเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ใส่เข็มขัดเลย ตอนที่โซฟี่จับไปที่ก้อนน้ำแข็ง แขนของเธอก็เย็นเฉียบ ขอดูหีบสมบัติหน่อยนะ งั้นขอใส่ต่างหูอันนี้แล้วกัน นี่คือโซฟี่ เฮ้ยโซฟี่ โซฟี่ ทำไมมาช้าจังเลย สายตลอดเลยนะเนี่ยเธอเนี่ย
หืม
ฉันมาแล้วจ้า โอ้โห หิมะเต็มหน้าเลย เธอเนี่ยนะ มาดื่มอะไรซะหน่อยดีมะ เฮ้ย มันอุ่นแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยนะ
Ooh.
โอ้โห แข็งเป็นน้ำแข็งเลย พลังของเธอนี่สุดยอดเลย หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ย่าลื่นเลยอ่ะ
เอากระเป๋าคืนเลยนะ อันนี้คือไดร์เป่าผมของคนนี่นา อ๋อ ไซส์เล็กดีกว่า เราจะประดับด้วยคริสตัล แล้วก็เคลือบสี ไม่น่าเชื่อเลยว่าไดร์เป่าผมเนี้ยจะมีพลังวิเศษอะ โซฟี่วันนี้อยากจะแปลงโฉมของเธอซะหน่อย ได้เลยค่ะเชิญนั่ง ขอไดร์ผมก่อนนะคะคุณลูกค้า แต่แล้วพลังของเธอก็เปลี่ยนไป โอ้ไม่ ฉันมีพลังร้อนแล้วเหรอเนี่ย ขอโทษนะคะฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวให้ฉันเป่าอากาศเย็นๆดีไหมคะ ตอนนี้โซฟี่ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ปั้นดินเบาได้เลย จากนั้นก็ใส่ผักสลัด แล้วขนมปังก็จะมีงา เบอร์เกอร์น่ากินจุงเบยเฮ้ยแต่ว่ามันเย็นเฉียบเลยแฮะโซฟีวันนี้จะกินอะไรดีอ๋อเบอร์เกอร์ก็น่าอร่อยนะ ขอเบอร์เกอร์แล้วก็น้ำโค้กที่หนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทานให้อร่อยนะ
Mm.
รู้สึกว่ามันจะร้อนเกินไปอ่ะงั้นทำให้มันเย็นนิดนึงนะ อร่อยจังเลย <laughs> เธอนี่แปลกดีนะ กล่องพลาสติกจะกลายเป็นสีฟ้า เราจะติดขาเลย แล้วก็ใส่น้ำแข็ง เฮ้ย โซฟี่ก็อยากจะมีพลังน้ำแข็งต่อเพราะว่ามันทำให้หน้าของเธอดูสาวขึ้น นอนแช่น้ำแข็งเหรอฉันชอบจริงๆเลย
Mm.
ว้าวความแก่หายไปแล้วสาวแก่ๆเมื่อกี้หายไปในพริบตาไม่น่าเชื่อเลยว่าพลังน้ำแข็งจะช่วยฉันขนาดนี้ ขีดเส้นที่กระดาษโฟมสีฟ้า เอ๊ะข้างหลังปกเนี่ยมีอะไรกันนะ เราจะเปลี่ยนเพชรแล้วก็คริสตัลให้กลายเป็นปราสาท ดูนี่คือโอลาฟและอานาปราสาทน้ำแข็งแสนสวยเปิดที่ไหนก็สามารถเล่นได้ ถ้าเกิดว่าชอบ Frozen แล้วก็ต้องชอบของเล่นนี้แน่เลย เดซี่กำลังเล่นอยู่ในห้องของเธอ
Woo!
คุณแม่อยากจะเซอร์ไพรส์เอาของเล่นโปรดมาให้เธอ <laughs> ลูกจะต้องชอบแน่เลย ลูกจ้าดูสิ ว้าวไม่จริงนะเลโก้ Frozen เหรอ
Yay!
เล่นให้สนุกนะจ๊ะ ว้าวสวยจังอะ เธอชอบของเล่นนี้มากเลยดูสิเหมือนของจริงนะ เดซี่พวกเรามาหาเธอจ้ะ
Hmm?
เอลซ่าหนูเป็นแฟนของคุณเลยดูสิหนูมีเลโก้คุณด้วยนะ น่ารักจังงั้นเราเรียกอันนาแล้วก็โอลาฟไหมตัวละครโปรดของเดซี่มานี่แล้ว
Hello.
ดูสิว่าหนูมีอะไรปราสาทน้ำแข็งไงเดี๋ยวพวกเราจะเล่าเรื่องมหัศจรรย์เกี่ยวกับอาณาจักรแอรันเดลให้ฟังนะ
Hey.
แม่ค่ะแม่ขอบคุณนะคะหนูได้เจอกับ character ที่หนูชอบในเลโก้แล้วลูกเนี่ยมีจินตนาการสูงเหลือเกินนะ เอ๊ะดินเบานี่เอามาทำอะไรดีนะ ดัดลวดก่อนเลย จากนั้นก็วางไว้บนดินเบาแล้วเราก็จะปั้น นั่นตัวอะไรน่ากลัวชะมัดลาลิลูทำของแปลกๆอีกแล้ว มาปิกนิกตอนกลางคืนเนี่ยสนุกเหมือนกันนะ เด็กๆมารวมตัวกันที่หน้ากองไฟแล้วก็เล่าเรื่องสยองขวัญ เฮ้ยสยอง
Oh.
อะไรอ่ะ โอ้ไม่
Boo.
หรือว่ามันจะเป็นผี <laughs> ตลกดีนะพวกเธอเนี่ยฉันแค่แกล้งเล่นเฉยๆนะ
Shoo.
แต่ว่าได้เห็นหน้าพวกเธอนี่มันตลกดี ใช้สีอะไรดีนะ ปั้นให้เป็นวงกลม จากนั้นก็ตัดให้เป็นรูปตุ๊กตาออกมา วาดหน้า ตา ปาก แล้วก็คริสตัลที่แก้ม ดัดผมด้วยหลอด ผมเนี่ยดูดีมากเลย ใส่ชุดสี silver แล้วก็ใส่กระโปรงยาวๆ ดูสิว่า background สวยขนาดไหน และนี่ก็จะเป็น collection LOL OMG Winter Crystal ได้เวลางาน Winter Party แล้ว
Woo!
เด็กๆมาที่นี่เพื่อประกวด dance กัน และคนที่ชนะจะได้ LOL OMG Winter Crystal ไป มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะกันนะคะ 1 2 3 เริ่ม ตอนนี้เป็นตาของเด็กผู้ชาย โอ้โห dance กันเลย ฮะ ก็ไม่เลวนะ งั้นตาฉันบ้าง ว้าว นี่แหละผู้ชนะเลย สาวๆ พวกเธอทำได้ดีมาก เจ๋งเลยค่ะ
Yay!
และตุ๊กตา LOL OMG Winter Crystal เป็นของทีมหญิงค่ะ เย้ <laughs> ว้าว ตุ๊กตาน่ารักจัง ฉันชอบอ่ะ นี่ขอเล่นบ้างได้มะ ได้สิ ตัดหลอดบีบแล้วก็หยอกกาวร้อน จากนั้นก็เอาคลิปหนีบกระดาษมา แล้วก็พันด้วยดินเบาสีดำ จากนั้นก็ติดที่จับแล้วก็โลโก้ สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เราจะเรียนเรื่องดับเพลิงกันนะจ๊ะ ฮัลโหล โอเค โอเค เดี๋ยวมาจ้ะ อ๋อ เจ๋ง ขอดูหน่อยดิ ไม่ของฉันนะ เย้ย โอ้โฟมเต็มไปหมดเลยอะ <laughs> สนุกจัง
Woo!
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณครูคะ พวกเราแค่อยากจะลองใช้ดู วู้ฮู้โฟมปาร์ตี้
Woo!
นี่นะ <laughs> นี่มัน Pop It หรือเปล่า ตุ๊กตาตัวนี้จะใส่เสื้อสีแสบตามากเลย แล้วก็รองเท้า จากนั้นก็ใส่เข้าไปในลูกบอล แล้วก็ใส่ลูกบอลลงไปในลูกโป่ง ทุกคนน่ะชอบ LOL Color Change ครอบครัวของเอมิลี่เป็นนักแร่แปรธาตุ พวกเขาน่ะทดลองสารต่างๆ และสิ่งประดิษฐ์ใหม่ล่าสุดก็คือตุ๊กตา LOL Color Change Surprise
Wow.
ถ้าโดนน้ำเย็นเมื่อไหร่ก็จะเปลี่ยนสีทันที
Hello.
พร้อมหรือยังจ๊ะ อยากจะลองแล้วสิ คุณตาและคุณยายกำลังลองสาธิตอยู่ ว้าว เสื้อผ้าแล้วก็ผมเปลี่ยนสีเลยอะ
ไหนตาขอดูหน่อยว่าน้ำสภาพเป็นยังไง
แต่แล้วคุณตาก็เปลี่ยนหนวดของเขาให้กลายเป็นสีฟ้า <laughs> หนวดสีฟ้างั้นเหรอ <laughs> คุณตาคะทรงผมของคุณตาเท่ระเบิดเลย <laughs> สวยนะ เอาเลยเอาเลยมาแปลงร่างกัน เราจะทำรูปร่างตุ๊กตาจากดินเบาน้อยๆ แล้วก็ตัดดินเบาให้เป็นผมแบบนี้ได้เลย แล้วก็วาดรูปนะ โอ้โหแสบตาชะมัด เด็กๆออกมาปิกนิกกับน้องหมาชื่อว่าทอมมี่ นี่เจ้าหมาน้อยพวกเรามีโดนัททอยให้เธอนะ อันนี้อะไปข้ามมาเลย ไปเก็บมา นี่เธอฉันเอาตุ๊กตาใหม่มานะ อ้าวทอมมี่ขอบใจที่เอามาคืนนะ เราจะวาดรูปต่างๆลงไปในแผ่นกระดาษ glitter จากนั้นก็ตัดหลอดพลาสติกออกมาเล็กๆ มีคริสตัลแล้วก็เพชรเต็มไปหมดเลยเย็นจัง ใส่ทุกอย่างเข้าด้วยกัน ปิดฝา ว้าวดูของเล่นพวกนี้สิ และตุ๊กตาตัวนี้จะแต่งตัวแบบไอซี่หน่อย มีขนประดับตรงหน้า แล้วหูก็จะมีหิมะเกาะ เขาก็จะเต็มไปด้วยเกล็ดหิมะ ตุ๊กตาตัวนี้ทั้งสวยแล้วก็ดูดี ครอบครัวนี้กำลังมาเล่นสเก็ตกันอยู่ พ่อฮะดูสิผมทำได้นะ สู้ๆนะพี่ พี่ทำได้อะ
Mm.
นายนี่เจ๋งจัง อยากลองมั่ง สอนฉันหน่อยได้มะนะ
Pretty please.
โอเคได้ แต่แล้วเธอก็ล้ม เฮ้ยไม่ มานี่จะลุกมา ดูสิจ้าว่าแม่มีอะไร
Mm-hmm.
และนี่ก็คือของเล่นที่มีไอซ์แพ็คประคบแผลไว้จะได้ไม่บวมนะจ๊ะแล้วลูกก็จะได้เล่นกับของเล่นได้ด้วย อย่าร้องเลยนะจ๊ะคนดีเห็นไหมไม่เจ็บแล้ว
Yay!
ทำหน้าคุณบันนี้จากดินโพลิเมอร์ ใส่ชุดมือแล้วก็ปัดขนตา ทรงผมก็จะงอๆหน่อย แล้วก็วาดรูปหัวใจไว้ตรงกลางแค่เสียบปลั๊กอะนะมันจะทำให้น้ำแข็งละลายเอง โมนิก้ากำลังเดินเล่นอยู่
Oh.
แต่งตัวมาผิดเทศกาลเลยนะเนี่ยเฮ้ยหนาวขนาดนี้ใส่แบบนี้ได้ไงเฮ้ยต้องกลับบ้านซะแล้วสิ โมนิก้าห่มผ้าซะหนาเลยแล้วก็ดื่มชาร้อนๆเฮ้ยเขายังชั่วหน่อย
Yes.
แต่ว่าเท้าฉันแข็งไปหมดแล้วอ๋อฉันรู้แล้วฉันมีแผ่นอุ่นความร้อนนี่นะมันช่างนุ่มแล้วก็อุ่นนะ
Mm.
ตุ๊กตาแสนอุ่นเนี้ยจะกลายเป็นของที่ฉันชอบที่สุดเลย นำวงแหวนจากแหวนเก่ามาเลย ที่จับได้แล้วจากนั้นก็ติดใบพัดเข้าไป ข้างบนก็จะมีของเล่นจิ๋วๆในช่วงซัมเมอร์ก็ต้องมีพัดลมแบบนี้แหละใช่เลย ลูซี่แล้วก็แฟนของเธอออกมาเดทกันที่สวนกำลังสบายเลยนะแต่เสียอย่างมันร้อนจังเลย เฮ้ยฉันเหงื่อแตกไปหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวก่อน ลองใช้ใบไม้นี่พัดดูเย็นขึ้นไหม โอ้ยยังร้อนเหมือนเดิมอะ แต่ว่าบังเอิญน้องชายของลูซี่ก็เดินผ่านมาพอดีเฮ้นี่เธออยากจะได้พัดลมมาดูสิฉันเตรียมมาพร้อมเลยนะฉันมีพัดลมเคลื่อนที่ได้ เล่นกับมันก็ได้หรือว่าจะทำให้เราเย็นก็ได้ ฉันเย็นขึ้นแล้ว
Yes.
แล้วน้องชายก็ได้ขนมเป็นการตอบแทนขอบใจที่มาช่วยนะ
Yay!
เราจะเปลี่ยนกระดาษโฟมให้กลายเป็น pop it รูปไฟเราจะติดขอบแล้วก็ที่แบ่ง ใส่เพชรเข้าไปเลย อย่าลืมปิ้ง pop it ของเรานะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปเล่นได้เลย รอล่ากำลังเล่นขาย pop it อยู่ ฉันได้มี pop it เยอะเลยฉันจะขาย pop it แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปบริจาคให้กับน้องหมา
Mm-hmm. Hello. Hi.
สวยจังเลยอ่ะนี่เธอขายพวกนี้จริงๆเหรอ
Hmm.
อ่าฮะแน่นอนอยู่แล้วฉันได้มีเยอะเกินไป
Wow.
หุย pop it รูปไฟเจ๋งอ่ะ นี่ของฉันนะของฉันแต่ว่าเราจะแย่งกันทำไมมาแบ่งกันดีกว่านะขอบคุณที่ซื้อนะน้องหมาจะต้องดีใจแน่ๆเลย
Thank you.
Bye.